สวัสดีครับพบกับผมกรม REVIEW นะครับผมวันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำมาแนะนำกันนะครับตัวนี้ก็เป็นของ BOSCH นะครับ จี เอช พี ห้าเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ สองพันหกร้อย วัตต์นะครับและแรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์นะครับผมตัวนี้และมีอัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ลิตรต่อชั่วโมงก้อนที่ให้มาครับเป็นปืนนะครับผมด้ามปืนแล้วก็ปลายปืนสองตัวนะครับตัวนี้จะเป็นปลายสว่านนะครับผมตัวนี้สำหรับล้างพื้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลายปืนสำหรับล้างรถล้างทั่วไปได้เลยนะครับผมหัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอุปกรณ์ข้อต่อนะครับผมตัวนี้จะเป็นกรองน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายต่อกรองน้ำอีกทีหนึ่ง นี่เป็นหัวต่อสายสวมเร็วนะครับ มาพร้อมกับสายไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ความยาวที่สิบเมตรนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อกันเลยครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาทดลองการฉีดปืนน้ำดูเลยครับผมปืนแรกนะครับจะเป็นปืนแบบเทอร์โบนะครับ ดูหัวนะครับ ก็เป็นปืนอัดฉีดทั่วไปเลยครับผมดูลักษณะการนี่นะครับ หัวแหลมครับผม นี่ก็แบบแข็งอ้าไปนะครับ นี่คือสูงสุดนะครับ แล้วปลายปืนนี้ก็สามารถดึงดึงเข้าดึงออกได้ครับ ถ้าดึงออกอย่างนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราพ่นโฟมนะครับผมตัวนี้ ครับผมต่อไปเราจะล้างมอเตอร์ไซค์กันให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาต่อดูดโฟมกันก่อนเลยครับผมตัวนี้ก็เป็นโฟมล้างรถนะครับ สายยางนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็ สามารถปรับ อ, ออกมากออกน้อยของโฟมได้นะครับตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแรงดันนะครับแรงดันของน้ำนะครับผมตัวนี้เราปรับไปที่สูงสุดก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ดูครับล้างกันเลยครับ นี่ครับต่อไปเราก็มาฉีดโฟมกันเลยครับโดยการฉีดโฟมเราก็แค่ดึงหัว อย่างนี้นะครับ นะครับผมโฟมก็จะออกนะครับ แค่นี้เองครับผม ครับหลังจากที่เราฉีดโฟมเรียบร้อยเราก็จะจะล้างกลับคืนเราแค่กดหัวลงอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมต่อไปเรามาดูอีกหัวหนึ่งกันนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็แค่คลายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงได้เลย นี่นะครับ ด้ามปืนแล้วก็เสียบสามารถเสียบไว้ด้านหลังได้เลย นะครับ ปลายปืนตัวนี้จะเป็นปลายแบบสว่าน มันจะหมุนสำหรับล้างพื้นโดยเฉพาะเลยครับ ล้างพื้นนี่ถือว่าแรงมากครับเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับผม ตัวเครื่องตัวนี้ก็ยังสามารถวางแบบนอนอย่างนี้ได้นะครับผม อย่างนี้นะครับ ดีมากเลย หลังจากที่เราเสร็จภารกิจในการล้างมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์ติดกับเครื่องได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าแรงมากครับสามารถใช้งานกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าไว้ติดบ้านก็ได้นะครับล้างพื้นล้างรถใหญ่แค่ไหนก็ทำได้ครับผมหากสนใจก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ